อันนี้ คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้ได้พูดถึงศักดิ์ศรีของเมียหลวง นะคะมาวันนี้เนี่ย คุณประวิตรพูดไม่ใช่ขออภัยคุณชูวิทย์นะคะบอกเลยว่าปิดสวิตช์ประชาชน ประชาชนเนี่ยสนใจเรียนรู้ทางด้านการเมืองการโหวตนายกรัฐมนตรี ผมเนี่ยถูกถามทุกวี่ทุกวันเลยว่าพิธาเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ให้ลองอ่านดังต่อไปนี้เพราะขณะนี้เนี่ยการเมืองเนี่ยพลิก แพลงเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยแต่เท่าที่นิ่งแล้วก็คือการเลือกตั้งนั้นไม่ใช่การตัดสินใจว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลแม้ว่าเสียงข้าง ประชาชนเนี่ยจะมากที่สุดก็ยังสามารถถูกเฉดหัวเป็นฝ่ายค้านได้อันนี้ขอใช้ภาษาตัวเองนะก็เห็นนะชัดเจนมากเลยว่าสุดท้ายแล้ว14ล้านเสียงเนี่ยถ้ามันไม่ได้รับการไฟเขียวจากเบื้องบนก็คือจบ เพราะอะไรเราต้องตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าลืมทุกวันนี้เราอยู่ภายใต้ระบอบอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้นเขาใหญ่ที่สุดคุณเห็นไหมคะว่าใครทุกคนฟังเขาหมดแม้กระทั่งในสภาในศาล หรือว่าสตช.หรือว่าสถานศึกษาอะไรก็แล้วแต่มันจะ มี ยึดโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งเรื่องจริงเราถึงได้บอกไงว่าคุณต้อง เขาเรียกอะไรต้องสำเนียกอะว่าเราต่อสู้กับใคร เราไม่ได้ต่อสู้กับนายขอนายก หรือว่านายธรรมนัสนายศิระปวีนาไม่ใช่ เราต่อสู้กับคนที่ เป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ถึงขนาดที่ว่า เยอรมนียังเอาไม่ลงอ่ะ ไม่อยากให้คุณคิดแบบเนี้ย จะบอกว่าพระราชอำนาจเขาไปถึง ทวีปยุโรปไหมล่ะเราก็ต้องยอมรับนะ เราถึงได้เคยพูดมาตลอดว่า904ไม่ง่าย มีถึงได้เคยพูดหลายๆครั้งเลยว่าคุณอย่าประเมิน904ต่ำต้อยคนถึงได้บอกไงว่าให้มันจบที่รุ่นเราอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเดี๋ยวเราจะชนะแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่สู้กันอีกยาวมากค่ะนะเขาเข้มแข็งมากเขามีพละกำลังมากเขามีองคาพยพมากเพราะฉะนั้นอย่าประเมินเขาต่ำนะบางคนที่บอกว่า ต้องจบในรุ่นเรา จะต้องให้3ข้อเรียกร้องของเราเห็นไหมผ่านมากี่รุ่นแล้ว มีก็บอกว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว นะต่อมานะคะ ชูวิทย์นะคะบอกว่าดังนั้น การเลือกตั้งจึงเป็นเพียงแค่พิธีกรรมของคนไทยที่ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียง <laughs> เดี๋ยวก่อนอันนี้ชูวิทย์จะโดนมาตรา112ด้วยหรือเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า แอดเนี่ยก็พูดอย่างนี้เลยว่าการเลือกตั้งเป็นเพียงแค่แบบพิธีกรรมไงเพราะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรนะดาบคืนสนอง เพราะแอดนี่เจอไปเต็มๆเลยนะ คือเขาเรียกอะไรดันเขาเรียกอะไรปากมากไปนิดนึงเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรยิ่งสูงยิ่งหนาว อย่าเล่นกับไฟ <laughs> นะอันนี้ทาง คุณชูวิทย์นะคะบอกแบบเดียวกันเลยการเลือกตั้งจึงเป็นเพียงแค่พิธีกรรมของคนไทย ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเสียงการจับมือจัดตั้งของพรรคร่วมรัฐบาล8พรรคเป็นละครที่ถูกบังคับให้มีการแสดงให้กับประชาชนดูดังนั้นดูได้อย่าไปหลงเชื่อถูกต้องเห็นไหมคะว่าเพื่อไทยก็นะเล่นไปตามเขาเรียกอะไรนะเล่นไปตาม บทบาทคำสั่งหรือว่าเล่นไปตามบทบาทแมวที่ไกด์ไลน์มาอันนี้เราก็พูดจริงๆนะเห็นไหมตอนนั้นเราถึงได้พูดไงว่าอย่ามาบีบน้ำตาอย่ามาเป็นนางเอกแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะพูดว่าเขาเนี่ยโดนกระทำโอ้โหติ่งเพื่อไทยฟาดมี่อย่างแรงเลยนะโอ้โหด่าทอใหญ่เลยหาว่าเราไปกลั่นแกล้งก็ดูเอาแล้วกันนะลองตัดสินกันดู คุณชูวิทย์บอกว่าก้าวไกล จะไปเป็นฝ่ายค้านในที่สุด ไม่มีรักแท้ทางด้านการเมืองแต่มือใครยาวสาวได้สาวเอาต่างหาก เพื่อไทยจะขึ้นมาเป็นแกนนำ พลิกข้ามขั้วแม้ว่าจะเสนอให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่หากมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็ไม่ผ่านสวแน่นอนถูกต้องนะคะบอกชีวิตจริงต้องดูกันยาวๆไม่ใช่หนังตลก มีการจัดเตรียมสลับพลิกขั้วรัฐบาลโดยเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วก็ประสบความสำเร็จโดยผ่านเสียงสว ภูมิใจไทยจะได้เข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็จะได้กระทรวงคมนาคมและสาธารณสุขเหมือนเดิมโอ้แม่เจ้า <laughs> หมอหนูมาอีกแล้วนะคะก็นี่แหละคืออานุภาพของพรรคเพื่อไทยนะคะดูกัน ภูมิใจไทยนะหมอหนูนะคะจะได้คมนาคมแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขส่วนพลังประชารัฐจะได้มหาดไทยไปเย้เป็นยังไงกันบ้างนะ นี่แหละคือเศรษฐกิจปากท้องมาก่อนไว้ใจพรรคเพื่อไทยได้นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะรักกันตลอดไป <laughs> ที่ไม่มีจริง <laughs> เป็นเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งที่บอกไปก็คงจะไม่เชื่อ ก้าวไกลจะได้ประสบการณ์ว่าการมีสสใหม่และก็เร็วเกินคาดนั้นจะทำให้การตัดสินใจนั้นผิดพลาด ตั้งแต่เรื่องของการ จะปิดสวิตช์สวหรือเปล่าก็คือมาตรา 272 หรือว่าการไปเจรจากับพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าให้พรรคชาติไทยพัฒนานั้นมาร่วมรัฐบาล นายกจะเลือกได้ใน รอบ 3 จะผ่านฉลุย ดูจากรอบ 2 ก็ทราบแล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกอาจจะมีการปาหี่ขยับเขยื้อนกันเล็กน้อยในรอบที่ 2 แล้วไปผ่านที่รอบที่ 3 การจัดตั้งรัฐบาลจะเสร็จภายในเดือนสิงหาคม แต่หน้าตาจะไม่ใช่เป็นแบบที่ประชาชนส่วนมากต้องการ และจะเห็นแต่แรกในการจับ เดี๋ยวก่อนนะและได้เห็นแต่แรกในการจับมือ8พรรคร่วมเซ็น MOU ก็นั่นแหละเหมือนที่เราได้พูดแต่ทีแรกแล้วเป็นการสร้างภาพไง สร้างภาพ โอ้โห อะไรนะ หมอชลน่านออกมาดราม่านะคะว่าผมพูดเป็นครั้งที่500อะไรนู่นนี่นั่นผมถูกกระทำผมสัญญา อุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเนี่ยจะออกมา สนับสนุนพิธาอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่มีใคร เชื่อใจผมเลยแบบเล่นเล่นแบบ เป็นนางเอกอะ แล้วก็สุดท้ายเห็นไหมคะว่า ขออภัยชูวิทย์ก็ได้ออกมาพูด นะคะว่าหน้าตาจะไม่ใช่ก็คือสุดท้ายแล้ว MOU ก็ถูกฉีกเพราะวันนี้เนี่ยชลน่านก็ได้ออกมาพูดเองนะคะออกมานำร่องเลยว่า นะก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการล็อกเอาไว้ว่า8พรรคเนี่ยจะต้องร่วมกันไปไหนไปกันไม่ใช่อ้าวแล้วตอนนั้นมึงพูดทำไมวะถูกไหมสร้างภาพทำไมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีถึงได้ถามติ่งก้าวไกลไงทีอย่างเงี้ยคุณไม่มอง นะคุณมองตลอดเลยว่าพรรคเพื่อไทยทำดีมาตลอดแล้วอะไรอ่ะคือสรุปแล้วแสดงว่าคุณก็ไม่ได้มีอุดมการณ์ไงคุณก็แค่ขอจะเลือกแม้ว่าก็แค่นั้นจบ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเป็นแบบนั้นคุณก็ต้องยอมรับด้วยตัวเองไงอย่าสร้างภาพว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยคุณก็พูดไปเลยว่าคุณเนี่ยรักแมวทำเพื่อแมวจบค่ะนะอย่ามาพูดว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยมี่ก็บอกแล้วว่ามี่ชัดเจนไงว่าเราไม่ได้อวยที่ผ่านมาถูกก็ว่าถูกดีก็ว่าดีถ้าอะไรไม่ดีเราก็ว่าไม่ดี นะอย่างในเคสเนี้ย มี่ถึงได้บอกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นสิทธิ์ขาดของพรรคเพื่อไทยทำได้ ตลอดเวลามี่เคยพูดมาตลอดว่าเพื่อไทยทำได้คุณไม่ต้องเป็นนางเอกไงคุณไม่ต้องแอปคุณพูดไปเลยว่าคุณทำได้เรายืนยันเราบอกเลยว่ามันเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยตลอดเวลา เราไม่เคยพูดเลยว่าเพื่อไทยไม่มีสิทธิ์ เราบอกไปเลยว่าคุณนะพูดไปเลยว่าคุณสามารถตั้งรัฐบาลรอได้เพราะมันเป็นสิทธิ์ของผม ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นบทนางเอกแต่คุณเล่นบทนางเอกไงคุณเล่นบทนางเอกคุณบีบน้ำตา นะก็เนี่ยแหละคือสรุป คุณชูวิทย์นะคะบอกว่า เนี่ยแหละคือสุดท้ายแล้วจะไม่ได้เห็น ฉากหน้าในการ เซ็น MOU ที่มากอดกันสวมมงคลสมรสอะไรพวกนี้เป็นการสร้างภาพทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้ทุกคนทำใจไว้ดี ยุบพรรคมีแน่นอน เป็นแผนต่อเนื่อง เตรียมตั้งพรรคใหม่รอไว้ได้เลย ชื่อพรรคอนาคตไกล ซึ่งนี่พูดไปแล้วไงว่าจริงๆแล้วเราไม่อยากให้ทุกคนมาเชียร์แบบนี้นะ ว่ายุบไปเลยยุบไปเลยเดี๋ยวเราตั้งใหม่ คือมันเหนื่อยคุณ มันเหนื่อยแล้วคุณจะหาใครขึ้นมาเอาเราถามจริง คนที่มีศักยภาพครบพร้อมมีสติ ไม่บูมบามนะคะอันนี้คือมันหายาก แล้วคุณจะมองว่าเป็นใครอ่ะอย่างตอนนี้คนก็จะชอบพูดนะเอาโรมดีไหมโรมนี่เพิ่ง30เองใช่ไหมคะที่มีคนพูดกันออกมาวิโรจน์ ที่วางกันออกมาแต่มี่บอกไปแล้วไงว่า ไม่ได้หมายถึงว่าตาสว่างหัวมัวไม่ใช่หัวมัว หัวหมู่ทะลวงฟันอย่างเดียวนะแต่คุณต้องอย่าลืมนะว่าหมายถึงว่าวิสัยทัศน์ที่คุณจะไปพูดต่างประเทศด้วยนะ มีไหวพริบไหม พูดโน้มน้าวคนอื่นเก่งไหม นะคะการคิด สปีช สั้นๆพูดได้ไหมอะไรแบบนี้คือมันต้องได้นะไม่ใช่คุณไปยืนแค่ขี้มูกอะไรอย่างนี้ก็ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นมี่ถึงได้บอกไงว่ามี่เสียดายคุณพิธามาก นะ ต่อมาคุณ ชูวิทย์นะคะบอกฟันธงมียุบพรรคแน่แล้วบอกว่าการเมืองหลายเรื่องคนไม่เชื่อแต่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริงถูกต้องอันนี้ไม่เห็นด้วยหลายๆครั้งเลยที่มี่พูดออกมาแล้วมี่โดนด่าแล้วเห็นไหมคือสิ่งที่มี่พูดไปเป็นบทพิสูจน์เลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ในทำนองเดียวกันชูวิทย์พูดเหมือนกันเลยบอกอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือว่าได้ยินเพราะไม่มีใครพูดความจริงเบื้องหลัง ตอนนั้นจะบอกว่าไม่มีดีลลับ นะคะจะมีแต่ดีลละรักนะคะ อย่างตอนเนี้ย พรรคเพื่อไทยก็ออกมาด่าบอกว่าโอ้ยไม่มีหรอกดีลลับอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเขาจะมาทำให้มึงเห็นเหรออะไรประมาณเนี้ยก็ดูเอาละกัน แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นดีลลวงไปซะแล้วผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการเชียร์หรือว่าทำลายใครแต่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันทางด้านการเมืองเหมือนกันค่ะนี่ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ถึงสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นณหน้างานอย่าเพ้อฝัน อย่าหลอกตัวเองอย่าอยู่ในโลกแห่งทุ่งลาเวนเดอร์นะอย่าประเมิน904ต่ำเกินไป คุณชูวิทย์บอกว่าแม้ว่าเบื้องหลังบางอย่างผมจะไม่สามารถพูดได้หมดแต่หากเดาจากสิ่งที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ประชาชนที่ติดตามคงจะรับทราบกันมาแล้วอย่าไปคิดมากประชาชนคงอยู่บนที่เดิมบนแผนที่โลกเดิมคือไม่ได้ไปไหนเลยครับก็นั่นแหละก็คือวนแม่งอยู่ที่เดิมเนี่ยแหละวนอยู่กับไอ้ระบอบอันมีนะคะนี่พูดตามตรงก็ โอ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะสภาฮาเฮนะคะก็ สรุปแล้วนะคะคุณรู้แล้วหรือยังว่า การเมืองเนี่ยมันรับลวงพลางขนาดไหน ก็มันขึ้นอยู่กับคนมองมากกว่านะคะ มีขอยกตัวอย่างนะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ชัดเจนเลยสิ่งที่เราเคยตำหนิพรรคเพื่อไทยก็คุณดูแล้วกัน ว่าคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยจะเป็นแบบเนี้ย เหมือนที่เราได้เคยพูดถึงอันนี้ต้องขออ้างนะขออ้างเลยคืออ้ำเนโกะ คุณดูนะอ้ำเนโกะเกลี้ยวกล่อมด่าปิยบุตรด่าพิธาด่า อาจารย์สมศักดิ์นู่นนี่นั่นมึงไม่กล้าอย่างงู้นอย่างนี้ถึงลูกถึงคนอ้ำนี่ดันไปถึงยกเลิกระบอบกษัตริย์แต่ สนับสนุนเพื่อไทยค่ะ สนับสนุนทักษิณค่ะอันนี้คืออะไรวะอีหยังวะ นี่คือตอบโจทย์ได้ไงว่าอะไรก็คือ จะบอกว่าอ้ำไม่มีอุดมการณ์ว่าได้ไหมอะมันก็ใช่ไงก็คืออุดมการณ์ที่ตัวเองมีก็คือกลืนไปหมดแต่ก็ศิโรราบต่อทักษิณก็แสดงว่าอ้ำก็ไม่ได้สนใจไงว่า จะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกแต่อ้ำชอบอยู่อย่างเดียวก็คืออ้ำชอบเพื่อไทยจบนะ อ้ำดันทักษิณจบนะแล้วมันย้อนแย้งในตัวเองไหมล่ะ มี่ถึงได้บอกว่ามี่ก็ไม่เข้าใจคนที่เลือกทักษิณเหมือนกันไง ถ้าคุณจะมาบอกว่าคุณตาสว่างแล้วแต่คุณเลือกทักษิณมันก็จบอ่ะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ลองอธิบายในทฤษฎีของอ้ำให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าสรุปแล้วอ้ำนี่ทางไหนถูกไหม คือการที่คุณบอกว่าคุณไม่เอา ระบอบกษัตริย์คุณต้องการกิโยตินคุณต้องการล้มล้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณชูทักษิณขึ้นมาคุณบอกว่าต้องเลือกทักษิณจบทักษิณให้ปากท้องประชาชนเฮ้ยอหย่างวะ เรามี่ก็เลยไม่สามารถนิยามได้นะแต่ว่าเนี่ยแหละคือมี่จะชี้ให้เห็นไงว่า ส่วนใหญ่คนที่เลือกเพื่อไทยก็จะแบบเนี้ยแบบมาจอดมาตายรังตรงพรรคเพื่อไทยมาจอดตายรังตรงทักษิณซึ่งเวลาที่เราถามไงว่าอ้าวแล้วคุณจะอธิบายได้ไหมส่วนมากเขาจะบอกว่า มึงไม่เห็นเหรอสิ่งที่ทักษิณทำให้ประชาชนมันมากมายแค่ไหนมันมีบุญคุณท่วมหัวอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราไม่ได้เห็นด้วยไงเราบอกแล้วว่าทักษิณมีคุณูปการใช่ตลอดเวลามีอธิบายให้ทักษิณตลอดถ้าใครฟังมี่มาตลอดจะรู้เลยว่าบางคนด่าด้วยซ้ำว่ามี่เป็นติ่งทักษิณซึ่งมี่บอกว่าไม่ใช่ไงมี่บอกว่าโอเคสิ่งที่เขา มีประโยชน์มีคุณเรา ก็ชื่นชมตลอดเวลามี่ก็ชื่นชมทักษิณมาโดยตลอดแต่เราบอกแล้วไงว่ามันถึงจุดเปลี่ยนที่ประชาชนไม่ได้ต้องการเพียงปากท้องอย่างเดียวไม่ได้ต้องการเพียงแค่บาท30 บาทอย่างเดียวเราต้องการอย่างอื่นด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเดินไปข้างหน้าไงแต่ว่าคุณสังเกตมาว่าอย่างอ้ำนี่ก็เรียกว่าเดินถอยหลังไงตัวเองบอกว่าตัวเองตาสว่างตัวเองบอกว่าโอ้โหฉันเนี่ยเลิศ ฉันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่สรุปสุดท้ายคุณก็เดินไปหาทักษิณแล้วคุณก็บอกว่าทักษิณเนี่ยดีที่สุดสำหรับประเทศไทย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องยอมรับไงว่าคุณก็กำลังจะบอกว่าระบอบกษัตริย์เนี่ยดีที่สุดในประเทศไทยระบอบอันมีตอบโจทย์มากที่สุดถูกไหม ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอ้ำกำลังจะบอกอย่างนี้กับสังคมหรือเปล่าว่ามึงไม่ต้องตาสว่างไปหรอกมึงก็แค่เลือกเพื่อไทยเอาปากท้องแล้วก็จบหุบปากไปก็แค่นั้นระบอบอันมีดีที่สุดแล้วค่ะจบนี่คือภายใต้การเคลื่อนไหวของอ้ำนะ มีแปลได้แค่นี้เลยค่ะจบเลย ก็เนี่ยมีใครมาอธิบายนิยามของอ้ำได้หรือเปล่ามี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแล้วมี่จะบอกให้ฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอ้ำเนี่ยเขามีมิตรไมตรีที่ดีกับทางคุณประวินอาจารย์ประวิน ซึ่งอาจารย์ประวินก็นะอันนี้หมายถึงว่ามี่ไม่ได้ให้เขามาแตกแยกกันนะแต่มี่กำลังจะอธิบายฟังว่ามีใคร เข้าใจทฤษฎีนี้หรือเปล่าเพราะว่า คุณประวินเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับอ้ำก็เรียกว่าสนิทกันเลยแหละเพราะว่าเขาก็เป็น LG ด้วยกันแล้วก็น่าจะมีความสนิทสนมในจริตด้วยกันแต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่าอาจารย์ประวินเนี่ยสนับสนุนส้ม แล้วอาจารย์ประวินก็สนับสนุนในการยกเลิกทีนี้เนี่ยคุณเห็นความต่างไหมว่าอีกคนนึงเนี่ยยกเลิกก็จริงแต่เอาเจ้าก็คือยังสนับสนุนเพื่อไทยส่วนอาจารย์ประวินเนี่ยเขาสนับสนุน ผู้ชายในพรรคก้าวไกลทีนี้เนี่ยนี่คือจุดบางๆที่มันกั้นอยู่ อาจารย์ประวินก็ไม่กล้าในการวิพากษ์วิจารณ์อ้ำเหมือนกันนะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราเห็นสังเกตเลยว่าอาจารย์ประวินไม่วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนส่วน คุณอ้ำก็เหมือนกันก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ประวินก็เหมือนกันซึ่งถ้าเราคาดเดาเนี่ยเราก็คงจะคาดเดาได้ว่าอาจจะด้วยความที่ว่าตัวเองยืนกันอยู่คนละฝั่งก็เลยเลือกที่จะไม่ด่าทอซึ่งกันและกันแต่คุณเห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละมี่กำลังจะชี้ให้คุณเห็นไงว่าคนที่เลือกเพื่อไทยมักจะมีแนวคิดแบบนี้ที่มันย้อนแย้งในตัวเองแล้วตัวเองยอมรับไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งทุกวันนี้มีคนเข้าไปด่าคุณอ้ำในลักษณะแบบนี้เฮ้ยว่าเฮ้ยตกลงมึงก้าวหน้าหรือมึงถอยหลังกันแน่แต่อ้ำก็จะ เหมือนกับคล้ายๆว่าเกลี้ยกล่อมด่ากลับเพราะว่าอ้ำเขาก็อย่างที่บอกแหละว่ามี่มองว่ามันเป็นการไม่ยอมรับความจริงไงก็คือถ้าคุณจะบอกว่าคุณย้อนแย้งคุณก็ยอมรับมาเลยเพราะมันย้อนแย้งจริงไงถูกไหมในการที่ว่า กูเคลมว่าตัวเองตาสว่างแต่ตัวเองก็สุดท้ายก็ตกหลุมพรางที่ทักษิณไงเพราะกูรักทักษิณไงเพราะฉะนั้นไม่ว่าทักษิณจะเลวร้ายยังไงจะอวยเจ้าจะกราบอะไร กูก็รักทักษิณเนี่ยแหละคือมาตรฐานของพวกนายแบกนางแบกอันนี้เราพูดจริงๆนะเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าสิ่งที่มี่บอกมาโดยตลอดว่าคนที่เชียร์ทักษิณมักจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือเน้นความเป็นศาสดา ไม่ได้เน้นความมีและเหตุและผล แต่มี่เนี่ยมี่บอกแล้วว่ามี่ ไม่ชอบลักษณะของการเป็นติ่งเป็นด้อมเป็นศาสดาเพราะฉะนั้นเราจะใช้เหตุผลในการวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างส่วนใครนะคะสามารถอธิบาย ลักษณะหรือว่าทฤษฎีของอ้ำได้ก็ลองอธิบายให้ฟังแล้วกัน เพราะว่ามี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่าใครทราบก็ลองอธิบายนะคะ ก็จะขอบพระคุณอย่างสูงนะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นในทฤษฎีของคุณชูวิทย์นะคะ เพราะว่า ฟาดเปรี้ยงออกมาเนี้ยอันนี้เราต้องบอกเลยว่าเหมือนที่เรามองเลยนะคะ แล้วก็เราก็สนับสนุนใน เนี่ยอย่างที่บอกเลยมองโลกแห่งความเป็นจริงนะก็อาจจะทำให้หลายๆคนเจ็บปวดใจก็ได้ว่า เฮ้ยมันยังอีกนานเหรอบอกได้เลยว่าอีกนานเพราะว่าคุณเนี่ยประเมิน904ต่ำเกินไปตั้งแต่สมัย ลุงสนามหลวงนั่นแหละซึ่งเพ้อฝันกันมานานมากนะคะว่าเราจะชนะแล้วเราชนะแล้วพอเราไปขัดพวกคุณก็ไม่เชื่อคุณก็ด่าเราถ่มถุยเราถึงวันนี้เหมือนอย่างที่คุณชูวิทย์บอกเลยว่าการเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วมันก็จริงในสิ่งที่เราพูดตรงทุกอย่างแล้วคุณชูวิทย์ก็ได้พูดเลยบอกว่าอีกยาวไกลนะคะมันเราบอกมันเข้มแข็งมากนะการเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราอยู่ในโลกที่มันโหดร้ายเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม โรยด้วยก้อนกรวดเราไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะเพราะฉะนั้นตื่นกันได้แล้วจ้ะ